แล้วนายกว่าไงนายกว่า
นะคะ ท่านนายกรัฐมนตรีขอเวลาอีก 7 วันเนี่ยนะคะที่จะประเมินว่าในช่วงปีใหม่เนี่ยจะจัดการยังไงทำอะไรได้บ้างเพราะว่าตอนนี้มีคำถามที่เกิดขึ้นคือว่าในช่วงปีใหม่จะยังให้มีการจัดงานอยู่ได้หรือไม่ค่ะตอนนี้มันอาจจะเร็วเกินไปที่จะต้องดู
โอ้โห ผมว่านะ impossible
ค่ะ
ที่จะจัดงาน impossible จะไปรอว่า7 วันแล้วมันดูแลได้ดูอาการมันแล้วเนี่ยมันไม่น่าแล้ว
ซึ่งผู้ว่ากรุงเทพเราเนี่ยขอความร่วมมือแล้วนะคะว่าให้งดจัด
สั่งมาดีกว่าพี่
<laughs>
จะให้ผมทำอะไรไม่ให้ผมทำอะไรพี่สั่งมาดีกว่าแล้วผมบอกก่อนนะเพราะคนก็มาพูดกันเยอะว่ากรุงเทพนี่จะมีการล็อกดาวน์ไหม
ค่ะ ค่ะ
จะทำเหมือนเดือนมีนาที่ว่ามีเคอร์ฟิวอะไรพวกนั้นไหมร้านอะไรต้องปิดตลอดอะไรพวกนี้ต้องมีไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือถ้าจะไม่ให้ออกไปซื้อของหรือให้ไปซื้อของน้อยๆเนี่ยพี่ช่วยบอกล่วงหน้าสักวันสองวัน
เออ
จะได้ไปซื้อผักซื้อหมูซื้ออะไรมาเก็บไว้บ้าง
ค่ะ
ไม่งั้นมันโกลาหลอ่ะคราวนี้มันยังมีประเด็นอื่นอีก
ค่ะ
นะผมว่าประเด็นที่สำคัญขนาดนี้เนี่ยผู้คนก็เฝ้ารอรัฐบาลแต่ผมเข้าใจว่าการขอเวลา7 วันนี่อาจจะนานเกินไป
อืม
ขณะนี้คนที่เขาจะทำอะไรไม่ทำอะไรเนี่ยเขาต้องมีความชัดเจน
ค่ะ
นี่เท่าที่ผมทราบเนี่ยเฉพาะในกรุงเทพเนี่ยที่เขาจะจัดเขาดาวที่ใหญ่ๆเนี่ยเป็น10อ่ะ
วันนี้นะช่างแต่งหน้าทำผมตอนแรกที่ก่อนเข้ารายการใช่ไหมคะน่าสงสารมากเลยนะเพราะว่ามีแต่โทรศัพท์มาบอกยกเลิกงาน เนี่ยเห็นไหมคะการจัดงานอีเวนต์เนี่ยก็ได้รับผลกระทบไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนุ่นจำได้ว่าทั้งอาจารย์กับนุ่นพูดกับคุณผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาวัคซีนแต่ดูเหมือนวัคซีนมันก็ทำตามอะเนาะหมายถึงว่าเป็นการพัฒนาของมนุษย์และโควิดมันก็เหมือนชาญฉลาดที่รู้ว่ามวลมนุษยชาติอย่างเรากำลังพัฒนาอะไรเพราะที่อังกฤษค่ะอาจารย์คะอันนี้ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าเป็นพันธุ์ใหม่หรือการกลายพันธุ์
ก็น่าจะเป็น
มันเป็นอีกเลเวลหนึ่งถูกไหมคะ
น่าจะเป็นกลายพันธุ์
ค่ะ
เพราะมันก็ยังเป็นไวรัสโคโรนา แต่ว่ามันเป็นสายพันธุ์ที่พัฒนาขึ้นมานะ
ใช่เพราะมีการระบาดในภาคตะวันออกเฉียงใต้ของอังกฤษนะคะซึ่งเขาบอกว่ามีความร้ายแรงเนี่ยกว่าเดิมเพราะว่าติด
ความร้ายแรงเนี่ยมันในแง่การติดมันเร็ว
ใช่
มันอัตราเร่งในการที่จะติดเชื้อนี่มันเร็ว
70% นะอาจารย์นะ
ไม่เป็นไรละ
ค่ะทีนี้
อังกฤษนี่ลำบากมากนะเพราะว่าขณะนี้เนี่ย เครื่องบินเข้าออกอังกฤษเนี่ยทางยุโรปยกเลิกหมด
ฝรั่งเศสเยอรมนีอิตาลีเนเธอร์แลนด์เบลเยียมออสเตรียไอร์แลนด์และบัลแกเรียพร้อมใจกันประกาศห้ามเดินทางคนที่ไม่
ไม่เขา เข้าออกไปอังกฤษ
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็กลัวมันจะระบาดยกใหญ่ยกโตกันสิ
ถูกต้อง
แต่ว่าล่าสุดนี่ทางสหรัฐอเมริกา FDA องค์การอาหารและยาก็ตกลงให้โมเดอร์นาเนี่ยซึ่งเป็นบริษัทผู้ผลิตวัคซีนรายที่2 สามารถฉีดให้กับประชาชนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงเริ่มต้นได้แล้วตั้งแต่
ค่ะ
น่าจะเป็นวันจันทร์นี้
ค่ะ
นะก็เท่ากับตอนนี้มี2บริษัทแต่ของเราอะเราไม่ต้องไปพูดนะ
ค่ะ
คือเรื่องของวัคซีนก็เรื่องของวัคซีนเรื่องของ อุบัติการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งเป็นการระบาดครั้งที่2ของโควิด -19 ในประเทศไทยนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งต้องแยกกัน
ค่ะ แล้วมันจะมีอุปการณ์เกี่ยวกับเรื่องของการกักตุนสินค้าอีกไหมคะอาจารย์
ผมว่ารอบนี้ไม่นะผมมีความรู้สึกว่าผู้คนเนี่ยพอแยกแยะออกหนึ่ง มันไม่ใช่ของใหม่
ค่ะ
เคยเจอเมื่อตอนเดือนมีนาเดือนกุมภาแล้วนะคงเชลคงไม่ขาดตลาดหรอก